เอาให้เบาๆลูก สูงสูง เออยกสูงสูงโอเค เอ้ย เราแวะมา Animal Island นะครับ เรากำลังจะเข้าไปดูว่ามีอะไรบ้าง นี่เราเจออะไรจิมี่ นกแก้ว นกแก้ว ฮะ แครอทไปดูเร็ว ทีนี้ลองจับเปล่า โอ้ Animal Island ไปแล้วปะ เฮ้ย มีแต่นก นี่จิมี่นี่จิมี่ตัวอะไร นี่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 
ตัวอะไรอ่ะเฮ้ยมา
ตัวอะไรอันนี้ อะไร ฮะ
นกกระจกนกกระจอกเทศ
ใช่ไหม ดูเร็ว นกกระจิก มันจะจิกเราไหมอะ
นกกระจอกเทศ มา ไหนต่อ ไหนต่อ
นี่ไง นี่ โอ้ อันนี้ตัวอะไรจิมี่ นี่ตัวนี้
ไหน
นู่น
เฮ้ยอีกัวน่า
อีกัวน่า เฮ้ย มันใกล้เรามากอะ
เฮ้ยมา
ใกล้มาก อีกัวน่าใกล้มาก ใช่หมา นี่จิมี่ดูอีกัวน่าดิ ดูมันดิ
เฮ้ยหมา
โอ้ ไปดูหมา หมาพันธุ์อะไรบ้าง โอ้ยหมา นี่หมา หมา หมาทำอะไรอ่ะ ตัวนี้ทำอะไรอ่ะ โอเค ไปเลย
แย่งกันใหญ่เลยเตต้า
ไปเลย เอ้ย แล้วมันจะมีค่อยๆให้มัน
โอ้มันกินกันใหญ่เลยลูกนะ
หยิบเลย นี่ ระวังหกหมาถือให้อ่ะ
ตัวนี้เหรอ
เอ๊
หมดยัง
ไปเลย
ให้ตัวนู้นนะสองตัวนู้นนะ
มาเลย
มาอยากจับ
เอ้ย น่ารักอ่ะ
อยากจับอ่ะ
ลองจับดิ ขนมันนิ่มเปล่า
นิ่มหน่อย
อ้ำอ้ำ
ไปเอาอาหาร
อ้ำอ้ำ
มา อาหารนกพิราบ
อ้ำอ้ำ เออ มันกินมันกิน ต้องฉีกให้มันเปล่า ต้องแบ่งครึ่งให้มันเปล่าจิมี่ อ๋อ มันเอาไปเลยเหรอ ตะกร้าเขาน่ารักมาก โอเค โอเค หมู หมูนอน มีให้อาหารหมู
อยากเอา
ไหนดูดิ
อันเป็นอะไรอ่ะ
กระต่าย กระต่าย เอาให้เบาๆลูก สูงสูง เออยกสูงสูงโอเค เอ้ย โอเค ดูหมูดิ กินใหญ่เลยหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
หมดแล้ว นกกระจอกเทศโอ้ ขนแผ่มากอ่ะ
ได้
กินเปล่ากินเปล่า โอเค บายบาย โอเค ระบายสีบูมเมอแรงสวยๆนะ เออโอเค นี่ สวยเปล่า ดูดิ ตั้งใจตั้งใจ
เอาไปเลี้ยงตัวไหมจ๊ะ ตัวรถทัดจ้ะ ใจตัวไหนไหมครับ ใหญ่ อันนี้เตี้ยเตี้ย เขากินอันนี้เป็นมีเป็นตันดะเตี้ย อันนี้เป็นบูลลี่ 25,000
นี่เฮ้ยมันชอบกินผัก
ใช่ ใช่เป็นเบบีจระเข้
เขาลืมตาแล้วน่ะ
ใช่
เฮ้ยอันนี้เป็นตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยมีสองตัว
กิ้งก่าคาเมเลียน
เฮ้ยมีสองตัว เฮ้ย อย่าลืมกดติดตามช่องน้องจิมมี่ด้วยนะครับ Don't forget to subscribe Jimmy.